สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีปฏิบัติการเดือด เกาหลีใต้ส่งเครื่องบินเหมาลำไปรับพลเมืองตัวเอง หกสิบสี่ คนกลับบ้าน ฟังไม่ผิด หกสิบสี่ ชีวิตที่ไม่ใช่ผู้ประสบภัย แต่นี่คือผู้ต้องสงสัยเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ข้ามชาติ ที่ไปปฏิบัติการหลอกลวงอยู่ในกัมพูชา ภาพที่สนามบินอินชอนคือสุดเข้มข้น ผู้ต้องหามีทั้งชายและหญิง เดินลงมาจากเครื่องบินด้วยสีหน้าตึงเครียด ทุกคนปิดบังใบหน้า สวมหมวก สวมแมส และที่สำคัญคือ ถูกใส่กุญแจมือ ประกบตัวต่อตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหมือนฉากในหนัง เพราะอะไร เพราะพวกเขาทุกคนถูกนับเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา ทันทีที่เครื่องแตะพื้นเกาหลี นี่คือการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวช็อก นักศึกษาเกาหลีใต้ถูกหลอกไปทำงานสแกมเมอร์ในกัมพูชา แล้วถูกทรมานจนเสียชีวิต ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ทน ลุยประสานงานกับกัมพูชาทันที จำไว้เลยนะครับ หกสิบสี่ คนนี้ถึงแม้บางคนจะอ้างว่าถูกหลอกไป แต่ทางการเกาหลีใต้จะลุยสอบสวนทุกคนอย่างละเอียด เพื่อขุดรากถอนโคนแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ให้สิ้นซาก นี่คือสัญญาณเตือนดัง ๆ ว่า ใครที่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับวงการสแกมเมอร์ เตรียมรับผลกรรมที่จะตามมาได้เลย เป็นไงครับ ถ้าชอบข่าวร้อนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้เลย จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสาร และที่สำคัญ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่า คุณผู้ชมคิดยังไงกับข่าวนี้ เห็นด้วยไหมกับการเอาผิดคนเหล่านี้อย่างจริงจัง อยากให้ประเทศไทยเข้มงวดแบบนี้ไหม คอมเมนต์กันมาได้เลย ลาไปก่อน เจอกันใหม่ข่าวหน้า ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ